สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาอะไรนะ มาทำเรื่องที่ไม่ได้ทำนาน ส่วนใหญ่ถ่ายที่ถ่ายไปให้ดูส่วนใหญ่เป็นเรื่องพาไปกินนะ คราวที่แล้วไปกินอาหาร อาหลักคราวนี้ก็กลับมาทำ อาหารบ้าง เมื่อเดือนก่อนครับ ไปทำงานแล้วได้เจอพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็คือเอ็มมือกีตาร์แอร์บอลก็ตอนนี้เอ็มก็ ชอบเรื่องอาหารเหมือนกัน แล้วก็อีกคนก็คือพี่ต่อก็มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ต่อโกสนะตอนนี้พี่ต่อ ได้คุยไปคุยมาสัพเพเหระสุดท้ายไปคุยเรื่องอาหาร ก็เพิ่งรู้ว่าทั้งสองคนนี้ครับ นอกจากชอบกินอาหารชอบทำแล้วสุดท้ายไปสนใจธุรกิจทำ อาหารของตัวเอง ก็ของเอ็มก็ทำเป็นไก่ทอด ผมก็ไม่เคยกินหรอก เขาตั้งชื่อว่าไก่กู ไก่กูของเอ็มแอร์บอลนะ แล้วก็พี่ต่อบอกว่าทำ ทั้งซี่โครงทั้งหมูปลาร้าอันนี้อ่านว่าอะไรอะ Rock Stone ขอพี่ต่อเขา Rock Stone คุยไปคุยมาเขาบอกให้เอามาลองกินดู ก็เอามาแล้วก็เลย อยากรู้ว่าทำยังไงก็เลยชวน เชฟล็อกกี้ เชฟผมยุ่งของเรา
ไม่ใช่
<laughs> เราไม่ใช่เหรอ ก็เลยชวนล็อกกี้มาทำกินดูว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยว ผมทำนี่ก่อนดีกว่า ไก่กู ต้องอ่านก่อนไก่กูเนี่ย มันเหมือนเอ็มเขาบอกว่าเป็นไก่ ทอด สไตล์คลุกซอสแบบ เหมือนสไตล์เรากินไก่คลุกซอสเหมือนเกาหลีครับ3ขั้นตอนง่ายๆเขาบอกให้ทอดไก่ แล้วก็เอาไก่ทอดเสร็จเนี่ย ไป คลุกในน้ำซอส ง่ายจัง เดี๋ยวลองดูครับ ไก่กูก่อนเลยนะ มันต้องล้างก่อนถึงจะหั่นได้ซอย เพราะไม่งั้นหนูจะแสบตาไม่งั้นต้องใส่แว่น
แล้วมีแว่นไหม
ล้างดีกว่า ล้างมันช่วยได้ นิดนึง เดี๋ยวว่าจะหั่นให้ก่อน เพราะว่าทำอันนี้เขาให้ใส่ ตาม เขาบอกว่าให้หั่นหอมซอย
ซอยคือยังไง
เห็นป่ะดูว่าทำนิ้วเนี่ย3 นิ้วฮะมันจะไม่โดนนะ
ทำไมต้อง
เดี๋ยวจะให้ดูสับว่าอันนี้ น่ะไม่โดน ใช้หอมเยอะไปเลยทำ
แต่ป้าทำไมหัวหอมมันมีน้ำอ่ะ
อย่างนั้นแหละ เขี่ยแล้วเขี่ยใช่มันก็มีน้ำความชุ่มชื้นภายในก็เขี่ยให้มันรวมกันแล้วก็สับใหม่
แค่นี้พอยัง
ลงกันหน่อยลงกันหน่อย เดี๋ยวลงกันลง ไป
ทอดไก่น้ำมันร้อน1-2 นาที
แล้วพักไก่
เสร็จพักไก่ให้สะเด็ดน้ำมัน
โอเคทำขั้นตอนแรก เดี๋ยวว่าใส่น้ำมันก่อน เปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวจะให้หนูช่วยทำ รอกระทะให้มันร้อนๆหน่อย ไม่มีอะไรลูกไฟถ้ามันไปไม่ไปอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ป้าทำไมไฟสีแดงกับไฟสีน้ำเงินทำไมไฟสีน้ำเงินเป็นแบบไหนอะ
ไอ้แก๊สกระป๋องรู้สึกจะเป็นแก๊สเขาเรียกว่าแต่ป้าจำชื่อไม่ได้แต่รู้สึกว่าแก๊สในกระป๋องจะให้ความร้อนสูงกว่าแก๊สถังใหญ่ อันนี้ที่จำได้นะแก๊สในกระป๋องให้ความร้อนสูงกว่าเพราะฉะนั้นสีไฟก็จะเป็นอีกแบบ นี่ระหว่างรอ ไปเตาอบมันก็ต้องออกจากห่อ น้ำซอสมันอาจจะหาย ป้าก็เลยใช้วิธีห่อฟอยล์ดีกว่า เดี๋ยวแกะแล้วว่าก็ห่อฟอยล์ แล้วก็ย่างเลย มันน่าจะอบอยู่ข้างใน น้ำซอสจะได้ไม่ออกไปไหน
อันนี้กรรไกรตัดอาหารใช่ปะ
ใช่ เขามีน้ำซอสมาอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่เหรอ ดูไปดูมามันเหมือนปลา
ดมกลิ่นเลย หนูดมกลิ่นเนี่ย ได้กลิ่นอะไรบ้าง
บาร์บีคิว
หนูบอกเป็นบาร์บีคิวใช่ว่าเป็นซี่โครงบาร์บีคิวครับ ช่วงหลังที่รอก็ห่อเลยนะ
หนูอ่านแต่ว่า
ห่อหนูห่อได้ไหม ดาวไฟให้หนูน้อยล็อกกี้ก่อน ไม่ได้บอกว่าใส่ที่ไหนก็ใส่หั่นมาแล้วใส่ให้หมดเลย ตอนนี้ผู้ช่วยกลายเป็น
ไม่ใช่
คนกินไปแล้ว
ไม่ใช่หนูแค่ขอกินข้าวให้เสร็จก่อน
อ๋อ
รู้บอกว่าโรเซ่แบ็คพิงเขาเป็นคนเกาหลีแต่เกิดที่อะไร
อ๋อ นิวซีแลนด์
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อ
อือหือ
เคี่ยวไฟอ่อน บอกเขาบอกนาทีหนึ่ง แค่นี้มั้งมันให้คลุกไปเลย เสร็จแล้วแต่ไม่รู้ใช่เปล่า ใช่เปล่าว่าเอ็มไก่กูมันหน้าตาอย่างนี้เปล่าวะ ส่วนใหญ่เป็นการกะเอาของนั้นเลย เดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยชิมแป๊บหนึ่ง อืม ก็แบบ รสชาติมันหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยอยู่ ไก่กู ไก่อูน้องเอ็ม แอร์บอร์ด เมนูแรกเสร็จเมนูต่อเลยดีกว่า เมนูต่อของที่ต่อนะครับ ซี่โครง Rock Stone ง่ายสุดเลยห่อฟอยล์ อังไฟเลย ก็กี่นาทีแล้ว15 10 นาทีดูก่อนนะ10-15 นาทีดูนะ หน้าตาเป็นงี้ครับ Rock Stone ซี่โครงหมูบาร์บีคิว พร้อมทาน ได้อยู่นะ ไปแข่งเอาแล้วกันว่าของพี่ต่อกับของลุงหลังใครอร่อยกว่ากัน ผมเป็นคนกินเท่านั้นผมจะรู้แต่ถ้าเกิด คนที่ดูอยู่แล้วก็พี่ๆที่ดูอยู่นะครับอยากรู้เป็นไงต้องไปลองชิมของสองคนดูนะครับตัดสินเอาเองนะ ของผมไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดว่าผมได้กินทั้งคู่ครับ ช่วงทำไม่สำคัญเท่าตอนกินครับ นี่สำคัญสุด และแถมความอร่อยอยู่ที่ รสนิยมคนกินด้วย อย่างที่บอกนะ อยากรู้คุณต้องชิมเอาเอง ไก่กู Rock Stone จริงมีหมูปลาร้าอีกอยู่ในตู้เย็นนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะอันนั้นไว้นอกรอบ หมูปลาร้าข้าวเหนียว ผู้ช่วยหายไปตั้งแต่เริ่ม ทอดไก่อะแล้วก็หายไปเลยอะข้าวปลาก็ไม่กินกินหน่อยนึงก็วิ่งหนีไปแล้ว จบแล้วเรียบร้อย วันนี้จบการ รีวิวอาหารของเพื่อนของฝูงฮะน้องเอ็มกับของพี่ต่อนะครับ จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะไปตามผู้ช่วยกุ๊กหน่อยหายไปแล้วครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้เป็นเรื่องอะไรเหมือนกันนะแต่เจอกันครับ